เพื่อนอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดี เราควรปลอบใจเพื่อนหรือคนที่รู้จักอย่างไรดี จึงจะได้ผลที่ดีที่สุด ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ ตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมครับ กับ V Victory ครับ กับสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ มอบความสุข ความสบายใจ และได้เรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ร่วมด้วยช่วยกันไปตลอดกาลครับ คุณผู้ฟังครับหลายๆ ครั้งนะครับ ในชีวิตจริงที่เราคอยช่วยเหลือปลอบใจให้เพื่อนนะครับ บางครั้งครับเพื่อนหรือคนรู้จักนะครับ ก็อารมณ์ดีขึ้นครับ บางครั้งเราก็สังเกตเห็นมีอาการแย่กว่าเดิมครับ หรือถ้าหนักสุดๆนะครับ บางคนอาจจะโดนด่ากลับมาก็มีนะครับ หรือบางคนอาจจะโดนต่อว่านะครับ อย่ามาเสือกในชีวิตของเขาเด็ดขาดครับ ถ้าหากว่าเราเป็นคนใจดี เราอยากจะปลอบใจเพื่อนหรือคนรู้จักให้ถูกวิธี เราจะทำยังไงดีล่ะครับ วันนี้ครับผมนำสาระความรู้ดีๆ มาแบ่งปันกันเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่องการปลอบใจที่ถูกวิธีและได้ผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง มาแบ่งปันกันครับ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆ จากหนังสือควบคุมอารมณ์ได้เป็นนายชีวิต Emotion Control ครับ คุณผู้เขียนนะครับ คุณซองเซียวดงนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ ส่วนคุณผู้แปลนะครับ คุณกัญญารัตน์จิลาสวัสดิ์ครับ เพราะการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์ครับ นี่เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มครับที่ผมแนะนำให้คุณผู้ฟังนะครับ ควรได้อ่านครั้งหนึ่งในชีวิตครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรารู้วิธีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเป็นนะครับ เราก็จะเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นครับ และสามารถให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่ผู้อื่นได้เช่นกันครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคุณผู้ฟังไม่ควรพลาดคลิปนี้เป็นอันเด็ดขาดครับ เพราะคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ และได้รับคำตอบสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ขอฝากกดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ฟังครับ พูดจริงๆแล้วนะครับ การปลอบใจเพื่อนเวลาที่อารมณ์ไม่ดีให้ทันเวลาและให้ได้ผลอย่างไรนั้น ถือเป็นการแสดงให้เห็นความฉลาดทางอารมณ์ว่ามีมากหรือน้อยของคนคนหนึ่งได้เลยนะครับ ประโยคนี้นะครับไม่ได้กล่าวขึ้นลอยๆครับ เพราะหากวิเคราะห์จากมุมมองเชิงจิตวิทยาแล้วนะครับ ความฉลาดทางอารมณ์ไม่เพียงรวมถึงความสามารถในการบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ยังรวมถึงความสามารถในการปรับและควบคุมอารมณ์ผู้อื่นอีกด้วยครับ ส่วนจะปลอบใจผู้อื่นให้ได้ผลอย่างไรนั้น จัดอยู่ในความสามารถในการปรับและควบคุมอารมณ์ผู้อื่นครับ ในชีวิตจริงครับมีคนมากมายที่มีใจอยากปลอบโยนผู้อื่นครับแต่คำพูดที่พูดออกมากลับเหมือนมีดกรีดทำร้ายจนทำให้ความรู้สึกของอีกฝ่ายแย่กว่าเดิมครับ เรามาวิเคราะห์กันดูว่าวิธีไหนครับที่ใช้ปลอบใจแล้วได้ผลตรงกันข้ามครับ วิธีที่1ครับไม่เห็นความสำคัญของเรื่องราวครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากว่าเพื่อนสนิทของคุณจะไปสอบใบขับขี่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเขากังวลใจมากครับเพราะก่อนหน้านั้นไปสอบแล้ว2ครั้งก็สอบตกทั้ง2ครั้งครับก่อนสอบนะครับ1วันเขามาหาคุณเพื่อหาคำปลอบใจครับแต่ถ้าหากคุณบอกเขาไปว่าเรื่องแค่นี้เองนาก็แค่สอบใบขับขี่จิ๊บจ้อยจะตายครั้งเดียวเท่านั้นเองไม่ใช่หรือทำใจให้สบายแล้วไปสอบเถอะพรุ่งนี้สอบผ่านแน่นอน วิธีปลอบใจคนแบบนี้มองอย่างไรก็ไม่เห็นผลครับเพราะนัยยะที่ซ่อนอยู่ในคำปลอบใจก็คือคุณกังวลง่ายเกินไปแล้วสภาพจิตใจอ่อนแอไม่เอาไหนเลย สิ่งที่พลาดของวิธีนี้ก็คือไม่เห็นความสำคัญของเรื่องราวครับ วิธีที่2นะครับคุณผู้ฟังครับวิพากษ์วิจารณ์แบบเติมเชื้อในกองเพลิงครับ เมื่อเพื่อนของคุณนะครับรู้สึกอารมณ์ไม่ดีครับจงอย่าเอ่ยถึงความผิดพลาดของเขาจนเป็นเหมือนการเติมเชื้อในกองเพลิงครับโดยเฉพาะในขณะที่เขารู้สึกโทษตัวเองอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเพื่อนของคุณไม่ทันระวังตัวและทำกระเป๋าเงินหายครับและกำลังเสียใจมากๆเลยหากคุณพูดว่าก็เธอสะเพร่าเหลือเกินนี่นาของสำคัญอย่างกระเป๋าเงินเนี่ยควรจะเก็บติดตัวไว้และรักษาอย่างดีทำไมถึงได้ยัดเข้ากระเป๋าชุ่ยๆอย่างนี้ล่ะ วิธีปลอบใจแบบซ้ำเติมอย่างนี้นะครับจะให้ความรู้สึกว่าไม่เอาไหนครับไม่ได้เรื่องไม่ระมัดระวังเพื่อนของคุณครับเสียใจมากพออยู่แล้วครับที่กระเป๋าเงินหายยังมาถูกคุณสั่งสอนดุว่าอีกการวิพากษ์วิจารณ์แบบเติมเชื้อในกองเพลิงแบบนี้นะครับมีแต่จะทำให้ความรู้สึกแย่ลงกว่าเดิมครับ วิธีที่3นะครับให้คำแนะนำแบบยกตัวเองครับเมื่อเพื่อนของคุณนะครับรู้สึกอารมณ์ไม่ดีครับเขามักจะหวังให้มีใครสักคนคอยรับฟังเขาครับไม่ใช่ให้คำแนะนำต่างๆนานาครับ การให้คำแนะนำแบบยกตัวเองหมายถึงนะครับขณะที่บางคนกำลังปลอบใจผู้อื่นไม่เพียงชอบให้คำแนะนำแล้วนะครับยังชอบยกตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยครับแถมวิธีที่ใช้ยกตัวเองก็คือนะครับพูดไม่หยุดครับว่าตอนที่ตัวเองพบกับปัญหาทำนองนี้ตัวเองแก้ปัญหานี้ง่ายๆได้อย่างไรครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเพื่อนนักศึกษาของคุณสอบไม่ผ่านวัดระดับภาษาอังกฤษระดับ6นะครับคุณปลอบใจเขาว่า สอบระดับ6เนี่ยยากจริงๆหรือตอนที่ฉันสอบนะครั้งเดียวก็ผ่านแล้วขอแค่พื้นฐานภาษาอังกฤษดีก่อนสอบทบทวนอีกสักหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ วิธีให้คำแนะนำเช่นนี้นะครับมีแต่จะทำให้ความหลงตัวเองกระจายไปทั่วบรรยากาศครับและมีแต่จะทำให้คนที่คุณคิดจะปลอบจิตใจแย่กว่าเดิมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนที่เพื่อนนักศึกษาของคุณสอบไม่ผ่านวัดระดับภาษาอังกฤษระดับ 6 นะครับคุณปลอบใจเขาว่าสอบระดับ 6 เนี่ยยากจริงๆหรือ ตอนที่ฉันสอบน่ะครั้งเดียวก็ผ่านขอแค่พื้นฐานภาษาอังกฤษดีก่อนสอบทบทวนอีกสักหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ วิธีให้คำแนะนำเช่นนี้นะครับมีแต่จะทำให้ความหลงตัวเองกระจายไปทั่วบรรยากาศครับและมีแต่จะทำให้คนที่คุณคิดจะปลอบจิตใจแย่กว่าเดิมครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเมื่อรู้จักวิธีปลอบใจที่ไม่ได้ผลทั้ง3วิธีไปแล้วนะครับคราวนี้ครับเรามาดูกันว่าปลอบใจอย่างไรจึงได้ผลที่สุดครับ วิธีที่1นะครับนั่งฟังอีกฝ่ายพูดจนจบอย่างเงียบๆไม่ต้องรีบเสนอความคิดเห็นนะครับผู้เขียนนะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับในฐานะผู้ให้คำปรึกษาทางจิตคนหนึ่งนะครับการรับฟังเป็นเทคนิคการสื่อสารที่สำคัญมากอย่างหนึ่งครับหากผู้ให้คำปรึกษาทางจิตรู้จักนำเทคนิคนี้มาใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าได้รับการปลอบโยนจิตใจก็จะผ่อนคลายครับ ผู้เขียนนะครับเขาได้บอกไว้ว่านะครับตอนที่เขากำลังอ่านหนังสือเรื่อง Motivation and Personality นะครับของอับราฮัม มัสโลนะครับ เขาได้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการรับฟังครับระหว่างการปลอบโยนผู้อื่นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นในหนังสือกล่าวว่านะครับผู้ฟังที่ดีไม่เพียงแต่จะช่วยให้อีกฝ่ายปลดปล่อยอารมณ์ได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือขณะที่ผู้ฟังนั่งตั้งใจฟังนะครับ จะส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่าฉันให้เกียรติคุณออกมาครับ เมื่อความต้องการได้รับการให้เกียรติของใครคนหนึ่งได้รับการตอบสนองอย่างเต็มที่แล้วความทุกข์ในใจของเขาคนนั้นก็จะเบาลงครับ หากคุณนะครับชอบพูด แทรกนะครับหรือไม่ตั้งใจฟังนะครับผมขอเสนอรูปแบบการรับฟังให้คุณไว้สำหรับอ้างอิงครับนอกจากคำพูดในรูปแบบที่นำเสนอให้แล้วนะครับพยายามอย่าใช้คำพูดอื่นๆที่มากไปกว่านี้ครับขอเพียงทำซ้ำๆกับคำพูดที่ว่านี้ ก็พอแล้วครับนั่นคือคำว่าอ๋อ อืม ใช่หรือแล้วมีอะไรอีกที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋ออืม คุณผู้ฟังครับขอแค่เรานะครับนั่งฟังอีกฝ่ายพูดจบอย่างเงียบๆนะครับก็เป็นการช่วยปลอบโยนอีกฝ่ายได้อย่างมากแล้วครับสมมุติว่านะครับเพียงเขาเริ่มต้นเราก็รีบเสนอความคิดเห็นทันทีนะครับแบบนี้มีแต่จะทำให้ผลตรงกันข้ามครับเพราะการรีบเสนอความคิดเห็นคือการแสดงให้เห็นว่าคุณอยากเปลี่ยนอีกฝ่ายครับซึ่งการเปลี่ยนอีกฝ่ายรีบร้อนคือ การแสดงให้เห็นว่าคุณปฏิเสธการกระทำก่อนหน้านี้ของเขาครับ เช่นนี้จะเป็นการขัดขวางการสื่อสารทางอารมณ์ของกันและกันครับ จำไว้ว่านะครับ ขอเพียงคุณไม่คิดจะเปลี่ยนคนอื่นในทันทีนะครับ จึงจะอยู่เป็นเพื่อนเขาได้อย่างแท้จริงครับ วิธีที่2นะครับคุณผู้ฟังครับ ใช้ความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นครับ เพื่อปลอบใจอีกฝ่ายครับ ในหนังสือนะครับ เฉพาะทางของผู้ให้คำปรึกษาทางจิตนะครับคำว่าความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น คือคำนามที่ถูกคนท่องจำซ้ำๆครับ แต่อะไรล่ะครับ คือความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น ใช่ไหมครับ ในหนังสือชื่อ The Art of Communication นะครับ ผมอ่านพบนิยามของคำว่า ความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นครับ และรู้สึกว่าสามารถอธิบายได้ชัดเจนมากที่สุดครับ ความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นนะครับ หมายถึงความสามารถในการสัมผัสประสบการณ์ด้วยมุมมองคนอื่น และสร้างสรรค์แนวคิดเฉพาะบุคคลขึ้นมาใหม่ครับ การรับฟังด้วยความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ ประกอบด้วยเนื้อหาหลักๆ 2 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 คือ มุมมองครับ สิ่งนี้ครับจำเป็นต้องหยุดและวางความคิดเห็นส่วนตัวของคุณไว้ต่างหากครับ พร้อมกับลองทำความเข้าใจว่า มุมมองเชิงลึกที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ๆนั้นคืออะไรครับ ส่วนที่2นะครับคืออารมณ์ครับ คือการสัมผัสความรู้สึกของผู้อื่นอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นครับ ทำความเข้าใจความกลัว ความยินดี และความเสียใจของพวกเขาครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ feedback อย่างกระตือรือร้นในเวลาที่อีกฝ่ายแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาด้วยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนของคุณคนหนึ่งนะครับ ล้มเหลวในการแข่งขันตำแหน่ง supervisor นะครับของบริษัท 3 ปีติดต่อกันนะครับ คุณควรจะใช้ความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น เพื่อปลอบใจอีกฝ่ายอย่างไรดีล่ะครับ เมื่อเราลองมาพิจารณาจากส่วนที่1นะครับ คือมุมมองครับ ดูจากภายนอกนะครับ เพื่อนของคุณอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์เพราะล้มเหลวในการแข่งขัน แต่ในใจลึกๆของเธอนะครับ อาจซ่อนความเชื่อผิดๆเอาไว้ครับ ซึ่งก็คือเธออาจจะเชื่อว่าความล้มเหลวติดต่อกัน พิสูจน์ว่าตัวเองเป็นคนที่ด้อยความสามารถ และมีชีวิตอยู่อย่างล้มเหลวครับ เธอกลัวมากที่จะไปเผชิญหน้ากับความรู้สึกหมดหนทางที่อยู่ในใจลึกๆครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เธอรู้สึกหดหู่ครับ หากเวลานี้ครับคุณเข้าไปปลอบใจเพื่อนไปบอกว่าถึงจะพลาดตำแหน่ง supervisor แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่มีความสามารถอย่างน้อยเธอก็มีความสามารถในด้านอื่นๆน่ะเช่นนี้เพื่อนของคุณย่อมรู้สึกดีขึ้นมากทีเดียว สำหรับส่วนที่2นะครับคืออารมณ์ครับ หรือ emotion ครับ คุณนะครับสามารถพูดออกมาว่าฉันเข้าใจความรู้สึกทุกข์ใจของเธอนะหากเป็นฉันที่ล้มเหลวติดกัน3ปีก็รู้สึกแย่เหมือนกันนั่นแหละ จุดประสงค์ของการทำเช่นนี้นะครับก็คือเพื่อแสดงความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นครับ หากอีกฝ่ายพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมาและคุณไม่ได้พยายามทำความเข้าใจมันแล้วก็ จะเท่ากับไม่เห็นความสำคัญของเรื่องราวครับ เช่นนี้ครับการสื่อสารระหว่างใจกับใจก็จะหยุดลงอย่างรวดเร็วครับ คุณผู้ฟังครับขอเพียงเรานะครับทำให้ได้2ข้อข้างต้นนะครับก็จะประสบความสำเร็จในการใช้ความเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นเพื่อปลอบใจอีกฝ่ายได้ครับให้เพื่อนรู้สึกได้ว่าคุณเป็นห่วงเป็นใยเขาอย่างจริงใจครับ วิธีที่3นะครับใช้มุมมองเชิงบวกมองปัญหาครับ แท้จริงแล้วนะครับการใช้มุมมองเชิงบวกมองปัญหาก็คือนะครับการเตือนเพื่อนคุณให้มองหาความหมายเชิงบวกที่อยู่ในความพ่ายแพ้ครับ ผู้เขียนนะครับเขาได้เล่าไว้ว่านะครับเพื่อนของผมคนหนึ่งครับเคยนอนไม่หลับเป็นประจำครับเพราะงานไม่ราบรื่นครับต่อมาผมปลอบใจเขาว่า เบื้องหลังของการนอนไม่หลับนะมักเป็นปัญหาวงกว้างที่ไม่ได้รับการแก้ไขบางทีร่างกายของคุณนะครับอาจกำลังใช้ช่องทางเฉพาะเพื่อเตือนสติคุณว่าได้เวลาจัดระเบียบงานของคุณใหม่แล้วล่ะหรืออาจต้องคิดถึงการเปลี่ยนงานใหม่แล้วก็ได้ ผมนะครับยังแนะนำให้เพื่อนไปหาหนังสือของคุณทาอิโซะคาโตะครับที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับโดยเฉพาะชื่อ จิตวิทยาเขียนให้คนนอนไม่หลับครับ คุณผู้ฟังครับวิธีปลอบโยนนี้นะครับจะทำให้เพื่อนของผมคนนั้นนะครับมองความทุกข์ใจตรงหน้าด้วยมุมมองเชิงบวกมากขึ้นครับและจะได้ความหมายเชิงบวกในการนอนไม่หลับว่าการนอนไม่หลับกำลังเตือนสติเขาอยู่ว่าถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง หลังผ่านการตรึกตรองอย่างลึกซึ้งนะครับเพื่อนของผมคนนี้ตัดสินใจเปลี่ยนงานที่ตัวเองรู้สึกสนใจมากขึ้นครับแม้เงินเดือนจะน้อยกว่าที่เดิมเล็กน้อยนะครับแต่อาการนอนไม่หลับของเขาก็ลดลงมากครับต่อมาเขาส่งข้อความยาวมากมาถึงผมสรุปว่าเขารู้สึกขอบคุณที่ว่าในช่วงที่จิตใจเขาย่ำแย่ที่สุดผมให้คำปลอบใจที่มีคุณค่ามากที่สุดแก่เขาครับ วิธีที่4นะครับเสนอความช่วยเหลืออย่างจริงใจครับ วิธีปลอบใจคนที่ได้ผลที่สุดนอกจากการพูดแล้วนะครับยังมีการลงมือทำครับ มีสุภาษิตภาษาอังกฤษว่านะครับ action speaks louder than words ครับประโยคนี้นะครับมีความหมายว่าขณะที่เพื่อนต้องการการปลอบใจพูดมากไปก็เท่านั้นสู้พับแขนเสื้อขึ้นและลงมือทำอะไรเพื่อเขาสักอย่างดีกว่าครับ ผู้เขียนนะครับได้เล่าว่านะครับผมจำได้ว่าตอนอยู่ชั้นประถม 6 นะครับผมย้ายจากโรงเรียนในเมืองมาอยู่ในโรงเรียนหมู่บ้านครับในชั้นเรียนนะครับวิชาคณิตศาสตร์ครับครูมักจะใช้แบบฝึกหัดรวมเล่มสำหรับการเรียนการสอนในชั้นเรียนครับแต่ผมนะครับหาซื้อแบบฝึกหัดรวมเล่มนั้นไม่ได้ครับได้แต่มองตาปริบๆนะครับและรู้สึกกังวลในใจครับ โรงเรียนประถมนะครับในหมู่บ้านนะครับนั้นไม่มีเครื่องถ่ายสำเนาครับดังนั้นครับเพื่อนนักเรียนในห้องจึงเริ่มช่วยผมคัดแบบฝึกหัดนี้ครับหลังร่วมกันใช้ความพยายามผ่านไปได้1สัปดาห์ครับเพื่อนนักเรียน 6-7 คนนั้นนะครับจึงคัดจนจบเล่มครับและส่งแบบฝึกหัดฉบับคัดมือเป็นของขวัญให้ผมครับ สำหรับผมแล้วนะครับนี่คือวิธีปลอบใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับตอนนั้นครับเพื่อนๆอาจไม่รู้ว่าจะพูดคำพูดสวยหรูเพื่อปลอบโยนผมได้ยังไงนะครับแต่พวกเขานะครับได้มอบความช่วยเหลืออย่างจริงใจมาให้ครับทำให้ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นของโลกใบนี้มากจริงๆเลยครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับสามารถนำหลักการความรู้ต่างๆไปปรับใช้กับตัวเองได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้และก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานกันทุกคนครับและหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับสามารถที่จะสนับสนุนทางสำนักพิมพ์ผู้เขียนและผู้แปลผ่านทางช่องช้อปปิ้งออนไลน์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้นะครับก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับเพื่อผมจะได้มีพลังในการค้นหาเรื่องราวดีๆความรู้ดีๆมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังเช่นเคยครับเพราะนี่คือช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับนี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้จะอยู่คู่กับคนบนโลกนี้ให้มากที่สุดและนานที่สุดครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ